ครับ ช่วงนี้ก็คือช่วงบริเวณทางแยกขัวไปที่บ้านหนองปะอินเนาะครับเนาะ เส้นทางนี่เป็นถนนที่ชำรุดมากเลยพี่น้องนะครับเนาะ ทางหลวงหมายเลข 348 เนาะครับเนาะ ละหานทรายโนนดินแดง ผิวถนนชำรุดมากเลยพี่น้อง ครับ สังเกตเบิ่งครับนะ แล้วก็ข้างหน้าโค้งแคบนะครับนะ เป็นทางสวนเลนจังได๋ก็พี่น้องก็ระมัดระวังถนนเส้นนี้จักหน่อยนะครับเนาะ ผิวถนนชำรุดหนึ่งละ สอง ถนนแคบนะครับนะ จังได๋ก็ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางกันแล้วกันนะครับเนาะ โดยเฉพาะหน้าบ้านหนองด่านนะครับเนาะ บ้านหนองด่านข้างหน้านี่ โอ้ ผิวถนนชำรุดแฮงนะพี่น้องนะครับนะ เราสังเกตครับนะ จังได๋ก็ระมัดระวังกันจักหน่อยเด้อครับเด้อ สำหรับมอเตอร์ไซค์ก็ระมัดระวังเด้อครับนะพี่น้อง แจ้งเตือนด้วยความหวังดีด้วยครับเนาะ จากผมเพจอิหยังวะรายงานที่ทางหลวงหมายเลข 348 อำเภอละหานทราย มุ่งตรงสู่อำเภอโนนดินแดง ผิวถนนชำรุดมาก ถึงกับมาก ระมัดระวังกันจักหน่อยครับ ว้าว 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 เอา ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางกันแล้วกัน สวัสดีครับ